แฟนเขาก็ตามตัวเลขเราตลอดเลย
มีคนเคยถูกไหมครับ ไม่ที่อยู่ตรงนี้อ้าวจริงเหรอครับผม โอ้ทำไมผมซื้อผมไม่เคยถูกเลย <laughs> หกตัวเลย โห หกตัวเลยแต่เล่น อันไหนอะครับ บน
คือรางวัลที่หนึ่งนะแบม
ต้องลงให้หนึ่ง
เธอต้องมาแล้วล่ะงวดนี้
โอ้โห
ที่น่าออกก็คือ40
40ใช่ครับผมก็40 ปี KFC เขาไงครับผม
ขออีกทีตัว
สี่ตัวนี่ไง
เอาแบบไล่มาสิ
สี่ตัว
1984
แล้วก็ไป 1440นะครับผม ใช่เลยแต่ว่าถ้าเกิดมันนี้ไม่ได้อย่าโทษผมนะโทษ KFC นะครับ <laughs> ปีเขาแล้วก็ครบรอบ40 ปีของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยครับผม
มูเตลูเรื่องไหว้พระเรื่อง
<laughs> มูเตลูอ๋อเรื่องสายมูอ๋อเหรอครับผม ว่า แต่ละคนก็จะมีเจ้าประจำของตัวเองไม่ใช่เหรอครับผม <laughs> อะไรก็ ผมแล้วผมก็ย่านาคครับผม ย่านาคครับผมส่วน ไม่รู้สิคือ ผมไม่ได้ไปวัดอื่นมานานมากแล้วนะผมก็จะเป็นเอ้าเพชรหลุดอีกโอเค
แบมไปไหว้มาแล้วเหรอลูก
วันรอบนี้ไม่ได้ไปครับผมแต่ว่าตอนนั้นก่อนคอนเสิร์ตไปแวะไปครับผมแค่ไปสวัสดีเขาเฉยๆครับผมแล้วก็จะแบบมีแค่คือไม่ได้ไปบนทุกรอบครับผมก็จะแบบวันนี้ก็แค่ไปไหว้เฉยแล้วก็ไม่ได้ขออะไรนะเขาก็คือไปแค่ไหว้สวัสดีอะไรประมาณนั้นครับผมแล้วก็แบบอะไรนะจับลูกปิงปองเงี้ยแล้วคนเขาก็ถามตลอดว่าได้เลขอะไรเนี่ย ล่าสุด เหรอครับผม แต่ล่าสุดนี่นานมากแล้วนะพี่ แล้วครับผมออกมา ผมไม่รู้ว่ามันเป็น9หรือ6นะครับผมแต่ว่าได้มาเป็น97พอดีก็คือว่าปีเกิดผมเลยเออใช่ครับ แต่ก็จะมันหลายรอบแล้วนะครับผม เออแต่ผมอยากรู้มันจริงเหรอครับเรื่อง มันจะบังเอิญอย่างนี้ได้จริงๆเหรอ จริงเหรอ โอ้ผมซื้อผมไม่เคยได้เองเลย ครับผมโอเคได้ครับลองเลขนี้ดูแล้วกันครับ ลองดูว่าได้จริงหรือเปล่า เออถ้าเกิดอันนี้มันได้จริงๆคือ ผมจะยอมรับเลยครับว่าผมขลังจริง <laughs>
เปิดสำนักแล้วอะไรก็เนี่ย
ถ้าขลังเยอะให้ทุกงวดไม่ครับเดี๋ยวของเสื่อม <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ โอเคขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเจอกันอีกนะครับพี่ขอบคุณมากครับผมได้ครับ